นี้มันมีกับเป็นเนื้อมาตรง
โอ้
มันเป็นลูกค้า อะไรเนี่ย
ดูเพื่อนๆดูนะคะหูหมุนพร้อมกันสวยมากเลย
นี้มันมีกับเป็นเนื้อมาตรงไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบไหน
อันไหนลองแกะเพื่อนๆดูสิครับ โอ้
อะไรเนี่ยลูกข่างจะเป็นเนื้อ ยังไงนี่ เอาออกไม่ได้อะ
ค่อยๆเอาออกครับ
อันนี้ไงนี่
ว้าว
นี่ไงนี่
โอ้ น่ารักจังเลยอันนี้เรียกว่าอะไรครับแมนนี่บอย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรกันนะ
สปินเนอร์หรือลูกข่างใช่ไหมครับ
ลูกข่างสปินเนอร์
โอ้
แล้ว อีกถุงนึงคืออะไรเนี่ย
มีอีกถุงนึงลองแกะดูครับ
เดี๋ยวลองหมุนดูเลยละกัน
โอ
โอ้ย
้
rainbow
เยอะมากแมนนี่ไปเอา spinner อันเก่ากับอันนี้มารวมๆกันให้เพื่อนๆดูหน่อยครับมีกี่อันละ โอ้ไหนมานับสิโอ้ เยอะเลย
อันนี้
โอ้มีแค่นี้เหรอมีอีกไม่ใช่เหรอครับ
ก็ลูก
มีอีกเปล่า
พัง
อ๋อโอเคอะโอเคมาเริ่มสปินกันครับ อุ้ยมีไฟด้วยเพื่อนๆดู ว้าว โอ้
อันนี้มันหมุนตรงพื้นไม่ได้ ต้องหมุนที่ตรง โต๊ะ
มานี่มาตรงนี้ครับ
มันดี เลย เอ๊ะ ตรงนี้ก็ไม่ได้
ไม่เป็นไรเอาอันอื่นก่อนก็ได้ลูก อ่ะสปินอันอื่นก่อน ดูเพื่อนๆดูนะคะหูหมุนพร้อมกันสวยมากเลย
อันนี้ยากมาก
โอเคไหนไม่เป็นไรค่อยๆทำครับ
เลย เดี๋ยวเรามาดูทีละชิ้นกัน อันนี้ก็แบบลูกข่าง โอ้ย อะไรเนี่ย อันนี้ก็แบบลูกข่างนะทุกคน นี่ก็ ต้องหมุน
โอ้
นี่ไงนี่
แบบนี้นี่เอง
แต่เป็นอย่างนี้นะครับ แต่อันเนี้ยเท่มากอันนี้
ครับ
เห็นไหม
ว้าว สีน่ารักมากเลยครับ
อันนี้ตาลายเลย
<laughs> กัปตันอเมริกา
เดี๋ยวรออันอื่นกันมั่ง
โอเค
อันนี้ก็ อันนี้วิ่งเร็ว
โอ้อันนี้ก็สวย แมว
นี่แหละ แล้วอันนี้ โอ้
โอ้วิบวับวิบวับ
อันนี้ก็ ถ้าหมุนแรงๆนี่แรงมากเลยนะ
อันนี้ก็สวย
เห็นไหมทุกคน มันรวมกันนิด เนี่ย นี่จบคลิปแล้วครับขอตัวลาด้วยนะคะเอาเป็นว่าแค่นี้ละกัน
โอเค แล้วบอกเพื่อนๆว่าอะไรครับ
อย่าลืมกด ตับตะไคร้ด้วยนะครับ
กดไลค์ด้วยเปล่า
กดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับ
เย้ บ๊ายบาย